ใครจะไปคิดล่ะคะว่ารายได้เพียง หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท จะสามารถเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ได้เลยค่ะ ที่นี่นะคะจะเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัวและ สอง ที่จอดรถค่ะ บ้านหลังนี้นะคะผ่อนเริ่มต้นเพียง เจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อเดือนเท่านั้นค่ะ
ห้องโถงของเรากว้างมาก สามารถวางโซฟา ชั้นวางทีวี และอีกจุดเด่นนะคะ ตัวบ้าน built-in ผนังทีวีให้แบบนี้เลยค่ะ นอกจากนี้ยังไม่พอความสูงของห้องโถงจากพื้นถึงฝ้าสูงอยู่ที่ สาม เมตร ทำฝ้าหลุมซ่อนไฟให้สวยๆแบบนี้เลยค่ะ
ส่วนครัวของเราก็มีเตาและฮูดแบบนี้เลยครับ ถัดมาทางด้านนี้นะครับ เราจะมีซิงค์ให้เลยสองหลุมพักหนึ่งสามารถใช้ได้จริงนะครับ ตรงนี้เราก็จะมีบาร์ซิงค์ให้เป็นช่องเก็บของได้เยอะเลยครับ ด้านซ้ายทางด้านนี้นะครับ ไม่ต้องต่อเติมเพิ่มเลยนะครับ เป็นโซนซักล้างเรียบร้อยครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็สามารถวางตู้เย็นเสียบปลั๊กใช้ได้เลยครับ
สำหรับในตัวห้องนอนใหญ่ของเรานะครับ มีห้องน้ำในตัวให้ด้วย เดี๋ยวไปดูกันว่าตกแต่งอะไรเพิ่มเติมให้บ้างนะครับผม ในส่วนของตัวกระจกนะครับ ให้บานใหญ่บิ๊กบึ้มแบบนี้เลย แล้วก็สุขภัณฑ์นะครับ อ่างล้างหน้าของเราเป็นของออโต้เลย แยกโซนแห้งเปียกให้ชัดเจนเลยครับผม เดี๋ยวมาดูห้องนอนกันนะครับ อันนี้วางเตียง ห้า ฟุต หก ฟุตวางได้หมดเลย และยังเหลือพื้นที่กว้างแบบนี้เพื่อให้คุณลูกค้าได้วางตู้เสื้อผ้าและโต๊ะเครื่องแป้งด้วยนะครับ ในส่วนของหัวเตียงเรา built-in ให้แบบนี้เลยนะครับผม เพิ่มไฟและแสงสว่างในห้องนอนนะครับผม ตัวนี้กว้างมากๆเลย
และห้องนอนที่สองนะครับ ยังกว้างขนาดนี้วางโต๊ะตู้เตียงได้อย่างไม่เบียดเลยนะครับ ไม่อึดอัดแน่นอน มาดูห้องที่สามครับ ส่วนห้องนอนที่สามก็กว้างไม่แพ้กันนะครับ
และสำหรับห้องน้ำกลางนะคะ โครงการก็ติดกระจกบานใหญ่ๆแบบนี้ไว้ให้เลยค่ะ และยังแบ่งบริเวณโซนเปียกและโซนแห้งไว้ให้นะคะ แล้วยังติดโคมไฟสวยๆแบบนี้ไว้ให้ด้วยค่ะ
สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ที่ทุกคนได้เห็นในคลิปแล้วนะคะ ก็คือเรามาพร้อมเบอร์แบบนี้เลย บ้านหลังนี้ราคาแค่ สองล้านต้นๆเท่านั้นเองค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจทักแอดมินเพื่อสอบถามราคาและโปรโมชั่นได้เลยนะคะ